สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูอาร์มอีกเช่นเคย วันนี้ครูอาร์มจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการบวกจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ตามแนวตั้งแบบไม่มีทด เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ
การบวกตามแนวตั้งไม่มีทด สามารถหาผลบวกได้ 3 วิธีดังนี้ 1. เขียนในรูปกระจาย 2. ใช้ตารางหลัก 3. ใช้วิธีลัด วิธีที่ 1 เขียนจำนวนในรูปกระจาย ข้อที่ 1 236 บวก 112 236 เขียนในรูปกระจายได้ว่า 200 บวก 30 บวก 6 112 เขียนในรูปกระจายได้ว่า 100 บวก 10 บวก 2 นำรูปกระจายมาเขียนได้ดังนี้ จากนั้น 6 บวก 2 เท่ากับ 8 บวก 30 บวก 10 มีค่าเท่ากับ 40 200 บวก 100 มีค่าเท่ากับ 300 ดังนั้น 300 บวก 40 บวก 8 มีค่าเท่ากับ 348 ข้อที่ 2 241 บวก 242 241 เขียนในรูปกระจายได้ว่า 200 บวก 40 บวก 1 242 เขียนในรูปกระจายได้ว่า 200 บวก 40 บวก 2 นำรูปกระจายมาเขียนได้ดังนี้ จากนั้น 1 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 3 บวก 40 บวก 40 มีค่าเท่ากับ 80 บวก 200 บวก 200 มีค่าเท่ากับ 400 400 บวก 80 บวก 3 มีค่าเท่ากับ 483 ดังนั้น 241 บวก 242 มีค่าเท่ากับ 483 ข้อที่ 3 516 บวก 332 516 เขียนในรูปกระจายได้ว่า 500 บวก 10 บวก 6 332 เขียนในรูปกระจายได้ว่า 300 บวก 30 บวก 2 นำรูปกระจายมาเขียนได้ดังนี้ จากนั้น 6 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 8 10 บวก 30 มีค่าเท่ากับ 40 500 บวก 300 มีค่าเท่ากับ 800 800 บวก 40 บวก 8 มีค่าเท่ากับ 848 ดังนั้น 516 บวก 332 เท่ากับ 848 วิธีที่ 2 ใช้ตารางหลัก ข้อที่ 1 236 บวก 112 ตารางหลัก 236 บวกกับ 112 6 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 8 หลัก 10 3 บวก 1 มีค่าเท่ากับ 4 หลักร้อย 2 บวก 1 มีค่าเท่ากับ 3 ดังนั้น 236 บวก 112 มีค่าเท่ากับ 348 ข้อที่ 2 241 บวก 242 241 บวกกับ 242 หลักหน่วย 1 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 3 หลัก 10 4 บวก 4 มีค่าเท่ากับ 8 หลักร้อย 2 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 4 ดังนั้น 241 บวก 242 มีค่าเท่ากับ 483 ข้อที่ 3 516 บวก 332 516 บวกกับ 332 หลักหน่วย 6 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 8 หลัก 10 1 บวก 3 มีค่าเท่ากับ 4 หลักร้อย 5 บวก 3 มีค่าเท่ากับ 8 ดังนั้น 516 บวก 332 เท่ากับ 848 วิธีที่ 3 ใช้วิธีลัด ข้อที่ 1 236 บวก 112 236 บวก 112 6 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 8 3 บวก 1 มีค่าเท่ากับ 4 2 บวก 1 มีค่าเท่ากับ 3 ดังนั้น 236 บวก 112 เท่ากับ 348 ข้อที่ 2 241 บวก 242 241 บวก 242 หลักหน่วย 1 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 3 หลัก 10 4 บวก 4 มีค่าเท่ากับ 8 หลักร้อย 2 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 4 ดังนั้น 241 บวก 242 มีค่าเท่ากับ 483 ข้อที่ 3 516 บวก 332 516 บวก 332 หลักหน่วย 6 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 8 หลัก 10 1 บวก 3 มีค่าเท่ากับ 4 หลักร้อย 5 บวก 3 มีค่าเท่ากับ 8 ดังนั้น 516 บวก 332 เท่ากับ 848
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เรียนรู้เนื้อหากันไปแล้ว เข้าใจกันดีหรือเปล่าเอ่ย สุดท้ายนี้ครูมีแบบฝึกทักษะให้เรียนได้ทำหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาไปแล้วจำนวน 5 ข้อ นักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งครูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ